ไม่ก้มไม่ก้ม ดันเฉพาะพุงไปข้างหน้า ฮึบ มอง เปลี่ยนทางเปลี่ยนทางจะไปไหนอ่ะ
ฝึกกลับตัว
เหมือนเดิมเป็นยังวะเหมือนเดิม repeat repeat Come on go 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 เก่งเก่งเก่งหนูกำลังเยี่ยมเลยเวลาเลี้ยวมือมองขาเตือนด้วย ดึงมือซ้ายขาขวาเคาะ
โอ้ย วิ่งแล้ว
ฮึบฮึบ
วิ่ง
มอง เยี่ยมโอ้โหอย่างเงี้ยกูอยากได้อยากได้แบบเนี้ย ฮึบไป เก่งเก่งดีมาก ประตูแล้วก็นั่งลงไปแล้วก็เดิน ปึ๊บ เดินไปเดินไปเลยไปหน่อยเลยไปหน่อยมันมีม้าขวางเลยไปหน่อย เลยไปอีกเปลี่ยน มือไหนดึงขาไหนเตือนเอ๊ะโอ้โห ระดับโลกเลยเว้ยเฮ้ยไป perfect เยี่ยมอย่างนี้แหละ
อืม
อีกเที่ยวหนึ่งไม่ต้องให้ครูบอกนะ ทำให้ครบ อันไหนอยู่ตรงไหนส้นเท้าอยู่ยังไงขาอยู่ยังไง หัวไปทางไหนมือไปทางไหน ให้ถึงด้วยดีมากไป อืม ดี ดี เดินไปเดินไปอีกเดินไปอีกเดินไปอีก เปลี่ยนมองฮึบเยี่ยม ไป ยาวไปทีนี้ทีนี้ขี่เต็มรอบไปเลย ขี่เต็มรอบนะลูกไม่ต้องอยู่ตรงนั้น ยาวไป
เยี่ยมมากเลยที่สุดในโลกเลยเห็นไหมเริ่มไม่ได้หนีแล้ว
ยาวไปยาวไปยาวไปหนู
มากเลยไอ้หลังไอ้หลังไอ้หลัง
ไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดเยอะ
มองข้างหน้าห้ามมองข้างบน
ลองดูไว้หน่อย
ห้ามมองข้างบนถ้าเรามองเห็นเพดาน
ยาวไปยาวไปขาเตือนเปลี่ยนเร็วเร็ว
ใช่แล้ว เราเห็นข้างหน้าเห็นข้างหน้าอยู่ตรงไหนชี้สิ ว่าแล้ว
ฮึบฮึบเร็ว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 เตือนหน่อยดิ
ถ้ามองไปทางนู้นก็มองเห็นด้านข้างสิข้างหน้าต้องมองผ่านหัวม้าไปจะเจอข้างหน้า
เตือนหน่อยดิ ดี ดี ดีทีนี้เปลี่ยนทางเลยไม่ต้องกลับมาเดินเตรียมตัวเปลี่ยนเข้าไปเข้าไปเข้าไปดีดีดีมากดีมากเงยหน้าขึ้นดีดันพวงยกตัวใหม่ ดียาวๆไปเลย ยาวๆไปเลยรอบสุดท้ายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไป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 
ไปเลย ไปเลยมองข้างหน้าอย่างเดียวไม่ต้องสนใจอย่างอื่นไป ไป
ไปรอบหน้าต้องให้วิ่ง
ขาเดินเข้ามาดิ เข้ามาดิ เดินดูไม่ต้องกลัวมันเร็วปล่อยไปเลย ปล่อยไปเลย ปล่อยไปเลยปล่อยไปเลยปึ๊บ เดินไปมือไหนลูบคอให้มัน
ให้มองข้างบนห้ามมองข้างบนข้างบนไม่ใช่ มองข้างหน้าอยู่อย่างนี้เลย
ไม่ได้ข้างหน้าอยู่แค่นี้
โอ้ยไหนดูหน้าคนเจ๋งหน่อยอ๋อเก่งมากเลยนะวันเนี้ยระดับโลกเลยเหรอครูจอมบอก ฮะ ระดับโลกเลยเหรอ เทคนิคมีไหมเทคนิค เจ็บมือไม่มีถุงมือเดี๋ยววันหลังไปหาถุงมือนะ บ๊ายบาย